สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 568 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็จะนำพระเหรียญนะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ ปี 03 นะครับพี่ๆนะ และก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อเงินนะครับ ปี 2482 นะครับและก็พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องทอนพระเครื่องนะครับเดี๋ยวผมขอขยับป้ายแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับ มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆองค์แรกนะครับเหรียญแรกนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ พี่เห็นไหม ดูนะครับ เดี๋ยวผมหาไม้ใหม่ก่อนนะพี่นะได้แล้วนะครับ นี่ครับ มาไอเนี่ยครับตัวหนังสือนะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือเห็นไหมคมชัดลึกนะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดลึกนะครับเห็นไหมครับเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะพี่ๆนะเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับนี่เห็นไหมดูตัวหนังสือนะครับ คมชัดลึกนะครับเห็นไหม ยังมีพวกคราบฝุ่นพวก บ่งบอกถึงพระเดิมๆนะครับ พระเดิมๆมาที่นี้นะครับ คือความหมายของผมคือว่าพระเนี่ย เป็นพระบ้านๆนะครับเนี่ยพวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยเห็นไหม พวกฝุ่นพวกอะไรเนี่ยผมเอามาผมไม่ได้ปัดเลยนะพี่นะเอามาผมไม่ได้ปัดเลยนะครับนี่เห็นไหม ดูตัวหนังสือนะครับอายุ 82 ปีนะครับนี่ เห็นไหมตัวหนังสือเห็นไหม ตัวหนังสือเส้นแตกต่างๆเนี่ย คมชัดลึกเห็นไหมครับตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะครับเห็นไหม เบสิกของเหรียญนะครับพี่ๆนะดูให้เหรียญให้คมนะครับเหรียญให้คมนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ เม็ดตาเป็นเม็ดเลยนะพี่ๆนะใบหูจมูกปากนะครับนี่เห็นไหม เส้นคอริ้วจีวรนะครับพี่ๆพลิกดูด้านหลังนะพี่นะพลิกดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นนะครับ รอยปิ้นนะครับรอยห่วงปิ้นเห็นไหมเขาเจาะจากด้านหน้ามาครับด้านหลังก็จะมีรอยปิ้นๆตั้งๆนะครับขอบเหรียญนะครับนี่ขอบเหรียญก็จะมีขอบปิ้นตั้งเห็นไหม ขอบปิ้นตั้งนะครับ เนื่องจากว่าเขาปั๊มจากข้างหน้าลงมาตัดมานะครับ ขอบก็จะมาปิ้นตั้งข้างหลังเห็นไหม ตัวหนังสือนะครับ ตัวยันเห็นไหมตัวยันคมชัดลึกนะครับ ตัวยันคมชัดลึกนะครับ นี่พวกคราบฝุ่นพวกนี้ผมได้มาผมไม่ปัดเลยนะพี่นะ ผมได้มาผมไม่ปัดเลยนะครับ ผมเอาไว้เดิมๆแบบนี้นะครับ ได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันพี่ๆไปสภาพนั้นนะครับ เห็นไหมรอยหูเจาะปิ้นๆตั้งๆเห็นไหมครับนี่ ปิ้นตั้งเป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะเห็นไหม ขอบต่างๆนะครับ เส้นสายลายยันนะครับ คมชัดลึกเห็นไหมครับพี่ๆนะครับเหรียญนะครับต้อง เอาให้คมชัดลึกไว้นะพี่นะขอบตัดนะครับ ตัวตัดเห็นไหมครับพี่ตัวตัดก็จะตัดหยาบๆนะครับเนี่ยตัวตัดโบราณนะครับหยาบๆนะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับนี่ นะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับ เป็นร่องที่ ร่องใหญ่ๆหยาบๆนะครับ แล้วนะครับพี่นะเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมเห็นเขาบอกว่าต้องเหรียญต้องมีเขานะครับ เหรียญต้องมีเขานะเขาตรงไหนนะครับ นี่พี่เห็นไหม นี่ เขาบอกว่าให้ดูตรงนี้นะพี่นะ ดูอย่างอื่นคมชัดแล้วนะครับ ต้องมีสองแท่งแง่งสองแท่งนี่ครับเห็นไหมเขาบอกว่าเหรียญต้องมีเขานะครับนี่เห็นไหม เขาบอกว่าอย่างนั้นนะพี่นะเขาบอกว่าเหรียญต้องมีเขาเห็นไหม ตัวตัดของเขาน่าจะมีเป็นแท่งสองแท่งแบบนี้นะพี่นะเห็นไหม นะครับ แล้วใบหูนะพี่นะ เอาที่ผมรู้นะพี่นะ เอาที่ผมรู้นะ เอาที่ผมรู้นะครับ นี่ใบ ในซอกใบหูนะครับพี่ เห็นไหมเขาจะมีขีดเห็นไหม ในซอกใบหูนะเขาจะมีขีดเนี่ยเป็นขีดแท่งลงมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะแข่งดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีขีดเป็นแท่งลงมานะครับเขาจะมีขีดมีเส้นในใบหูนะเป็นแท่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นแตกนะครับนี่ เห็นไหม นี่เส้นแตกคมๆวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ เส้นแตกนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีขีด2ขีดนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยบริเวณนี้ก็จะมีขีดตวัดขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เอาที่ผมรู้พอนะพี่นะ เอาที่ผมรู้พอนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูใบหน้านะครับ เหรียญเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะพี่นะ เหรียญทองแดงรมดำนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับนี่เหรียญต้องมีเขา เหรียญต้องมีเขาเห็นไหมเขาบอกว่าเหรียญหลวงพ่อแดงต้องมีเขาเห็นไหมเขาคือตรงนี้นะครับ เห็นเขา ที่หลายๆท่านบอกมานะพี่นะ ต้องมีเขาแบบ เป็นตัวตัดนะครับ ตัวตัดเขาจะเป็นเขาแบบนี้นะพี่นะ แล้วเหรียญนะครับเห็นไหม เห็นไหม มีรอยห่วงปิ้นเจาะรูเจาะเล็กๆนะครับเห็นไหม รูเจาะเล็กๆนะครับ ขอบปิ้นตั้งเห็นไหมครับ ขอบปิ้นตั้ง ตัวตัดหยาบๆนะครับ ตัวตัดหยาบๆนะครับ เหรียญคมชัดลึกนะครับ เหรียญคมชัดลึกนะครับ เหรียญคมชัดลึก เหรียญนี้นะพี่นะเหรียญนี้ผมขออนุญาตนะครับ เปิดราคาแบ่งปันนะครับ เปิดราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนะสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เอาไป 7,500 บาทนะพี่ 7,500 บาทนะ สวยๆแบบนี้เอาไป 7,500 บาท สวยๆแบบนี้เลยพี่ 7,500 บาทนะ7,500 บาท องค์ต่อไปนะครับพี่ๆองค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ เนื้อเงินนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ พระครูธรรมระพระครูนิวาสนะครับ ธรรมขันธ์นะพี่นะนี่ พระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับนี่เห็นไหมอันเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะพี่เป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินเหรียญนี้สำหรับผมแล้วนะครับผมดูนะครับ เวลาผมดูนะครับ ผมก็จะดูแค่ เส้นคอนะพี่นะเส้นคอลึกๆนะครับ ตามีเม็ดนะครับนี่ ใบหน้านะครับ จดจำใบหน้านะพี่นะ ผมก็จะดูประมาณนี้ดูความคมนะครับ ดู ตรงสันหัวไหล่นะครับนี่ เป็นแท่งๆนะครับ เป็นแท่งๆเห็นไหม ตัวหนังสือคมๆนะครับ อยู่ที่สภาพนะพี่นะ อยู่ที่สภาพผ่านการใช้งานนะครับอยู่ที่สภาพผ่านการใช้งานแต่ละเหรียญแต่ละ สภาพจะไม่เหมือนกันนะพี่ๆนะ พิจารณากันไปนะพี่อันนี้นะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะพี่ เป็นเหรียญแรกที่ผมเคยเห็นเลยคือตอก ตัวหนังสือคำว่าประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์นี้คือ ผู้ที่สร้างนะครับ สร้างนะครับสร้างถวายหลวงปู่นะครับพี่ๆนะประดิษฐ์ลิ้มประยูนประมาณนี้นะครับ ชื่อนี้นะผมขออภัยนะพี่นะ ถ้าหากเรียกชื่อผิดนะพี่นะ ต้องขออภัยนะครับนะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ สภาพก็ ธรรมชาตินะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ เป็นพระยอดนิยมก็จะผ่านการใช้นะครับ จะผ่านการใช้มานะครับ ดูด้านหลังนะพี่ดูด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นคาถา เป็นคาถาเนี่ยเป็นคาถาที่ผม ใช้ทุกวันเลยนะครับ ก่อนออกเดินทางก่อนจะนอนนะครับ ผมก็จะใช้คาถานี้นะครับ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังนะครับ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังนะครับพี่ๆนะ เนี่ยครับวัดหนองโพนะครับพศ2482เห็นไหมพศ2482พศ2482นะครับ ก็จะเป็นข้างกระบอกนะพี่นะ ก็จะเป็นข้างกระบอกปั๊มเรียบๆแบบนี้นะครับ ปั๊มเรียบๆแบบนี้นะครับ ปั๊มเรียบๆแบบนี้นะครับพี่ๆเห็นไหม นะครับ แล้วก็จะเชื่อมด้วยห่วงนะครับ ห่วงก็จะเป็นเชื่อมนะครับคือเขาปั๊มเหรียญกลมมาแล้วเขาเอาห่วงมาเชื่อมทีหลังนะพี่นะต้องเข้าใจกันอย่างนี้นะครับว่ายุคแต่ละยุคนะครับ วิวัฒนาการการสร้างเนี่ยมันแตกต่างกันนะพี่นะไม่เหมือนกันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญดอกจันตรงนะพี่นะเป็นเหรียญดอกจันตรงเนี่ยเขาเรียกดอกจันตรงนี้นะครับจะมีดอกจันตรงดอกจันโค้งนะครับ บล็อกหลังเนี่ย มีหลายบล็อกนะพี่นะบล็อกหลังมีหลายบล็อกส่วนบล็อกหน้ามีบล็อกเดียวนะพี่นะส่วนบล็อกหน้ามีบล็อกเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ส่องดูนะพี่นะเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับว่าเหรียญนะผมได้มาสภาพไหนก็สภาพนั้นนะพี่นะไม่ล้างนะครับไม่ล้างไม่ขัดนะพี่นะเห็นไหม พวกคราบฝุ่นพวกนี้ยังเกาะติดอยู่เลยนะพี่นะถึงจะเปลี่ยนเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับแต่ก็จะมีพวกคราบ ฝุ่นพวกคราบขี้เหงื่อนะครับเขาเกาะติดอยู่ตามเหรียญนะพี่เห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยเห็นไหม เห็นไหม นี่ค่ะหลวงพ่อเดิมเห็นไหม ตัวหนังสือเป็นแท่งๆเลยนะครับเห็นไหม นะครับนี่ดูรายละเอียดนะพี่ๆนะดูรายละเอียดนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเนื้อเงินเห็นไหมครับใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมโอ้โหเหมือนหลวงพ่อจริงๆเลยนะพี่นะเหมือนหลวงพ่อจริงๆเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมพวกฝุ่นพวกขี้เหงื่ออะไรเนี่ยเกาะตามซอกนะผมไม่เอาออกเลยพี่ได้มายังไงผมก็เอามาแบ่งอย่างนั้นนะพี่นะได้มายังไงผมก็เอามาแบ่งอย่างนั้นนะครับพี่เห็นไหม นะครับ ดูนะครับพี่เห็นไหมดูความ คมดูความธรรมชาติของเหรียญเห็นไหม นะครับเนี่ยครับเห็นไหมเหรียญนี้นะพี่นะผมขอเปิดแบ่งปันแล้วกันพี่เนื้อเงินนะพี่นะอันนี้เนื้อเงินนะครับผมเอา 8,500 บาทนะ 8,500 บาท เห็นไหมครับข้างกระบอกก็จะเรียบๆนะครับ จะเรียบๆนะครับนี่เห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นเหรียญอัดกระบอกนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ 8,500 บาทนะพี่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท มาดูองค์ต่อไปเลยครับนี่องค์สุดท้ายนะครับ องค์ที่3นะครับพี่ นะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหมครับความเก่าก็นี่ก็จะมีลักนะครับลักนี่ออกมันๆเลยนะองค์นี้นะ ลักนี่ออกมันๆนะครับ ลักนี่ออกมันๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะเห็นไหมเส้นซุ้มนะครับตกขอบเห็นไหม ใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมเกศนะครับเห็นไหมเอียงมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับซอกรักแร้นะครับซอกรักแร้ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับ ร่องนี้ลึกร่องนี้ตื้นกว้างนะครับลึกแคบตื้นกว้างเห็นไหม วงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาหักศอกโยฝั่งนี้นะองค์นี้นะครับเห็นร่องเท้าเลยเห็นไหม ร่องปลายเท้านะครับ องค์นี้เป็นพระที่ กดไม่ได้แบบคมสวยแชมป์นะพี่นะกดไม่ได้สวยแชมป์แบบนั้นนะพี่นะกดพอเห็นนะพี่นะเห็นไหม แต่ก็ถือว่าคมนะพี่นะเห็นไหม ยังเป็นเหลี่ยมสันคมนะไม่ใช่ว่าแบบตื้นเบลอนะไม่ใช่นะครับพี่ความหมายของผมคือคมชัดลึกคือแบบติดทุกรายละเอียดนะครับองค์ที่เขาสวยแชมป์เขาจะติดทุกรายละเอียดนะครับพี่นะ ส่วนองค์นี้นะครับเนี่ยอย่างเส้นอย่างเงี้ยเส้นซุปเส้นใต้ฐานอย่างเงี้ยเห็นลางๆเห็นไหมเห็นลางๆครับเห็นลางๆเห็นลางๆนะครับ แต่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมเป็นสันคมนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ขยื่นขยื่นตรงฐานนะพี่นะเห็นไหมจะเป็นรอยขยื่นขยื่นตรงฐาน องค์นี้ก็สภาพผ่านการใช้มานะพี่นะเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มานะครับถูกลอกลักนะครับเป็นพระที่ถูกลอกลักออกนะพี่นะเห็นไหม ดูรายละเอียดนะครับเนื้อหานะครับเนื้อจริงก็องค์แบบนี้เลยนะพี่นะองค์จริงเนื้อนี้เลยนะพี่นะองค์จริงเนื้อนี้นะพี่นะองค์จริงเนื้อนี้นะครับดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับนี่ ไม้ด้านหลังก็จะมีรอยรูพุ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ นะ นี่มีทองนะครับมีปิดทองนะครับมีปิดทองเห็นไหม นะครับค่อยๆดูเนื้อนะเห็นไหมดำๆนี่คือรักนะพี่นะองค์นี้รักมันๆเลยพี่ รักมันๆเลยนะเห็นไหม ดูเนื้อเลยครับมีรอยหลุดร่อนของมวลสารเห็นไหม มีรอยหลุดร่อนของมวลสารนะครับ มีรอยหลุดร่อนของมวลสารมีรูโพรงนะครับเป็นพรุนๆนะพี่นะเห็นไหมอันนี้ด้านข้างนะครับนี่ ด้านข้างนะครับดำๆนี่คือรักนะพี่ ด้านข้างก็มีรักมีทองผสมกันนะพี่นะ เห็นไหมครับ นะครับใต้ฐานดูนะพี่นะดูให้ชอบพี่ดูให้ชอบดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับเห็นไหมครับองค์นี้นะองค์นี้ผมเอา 8,500 บาทนะครับเหมือนกันนะครับพี่นะเอา 8,500 บาทนะครับสำหรับราคานี้ก็เป็นราคาที่เอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับเป็นเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวัน ดีนะครับเปิดร้านรับร้านนะพี่นะเปิดร้านรับร้านนะครับมาชมมาแบ่งปันกันนะพี่นะสนใจยังไงนะครับทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับสนใจยังไงทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆนะที่เบอร์ 0996341275 0996341275 ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับถอนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ